อาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีใครถูกบ้างเอ่ย มีใครถูกบ้างเนาะงวดนี้สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างของเราก็เข้าอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะที่ช้างให้ให้กลับด้วยนะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่กลับเนี่ยตับแตกแน่นะ เห็นไหม ความจริงเขาเป็นอาสูตรมาตรงๆละค่ะ แต่พอเราเอาจริงเนี่ย เขามาตัวกลับเลยนะคะ มันเป็นแบบนี้นะเห็นไหมคะท่านผู้ชม พี่ช้างว่าถ้าพี่ช้างไม่กลับเนี่ยตับแตกแน่ๆเนี่ย ก็ก็ยังดีว่า ได้ถูกสองตัวล่างอยู่นะคะ แต่เลขวิ่งของเรานี้ เข้าแค่ตัวเดียวเนาะ เข้าแค่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ดังกันทั้งประเทศนะ ดับกันทั้งหมดเลยนะคะอ่า ดับกันหมดเลยนะคะ ไม่เข้าเลยเลขวิ่งนะ อ่ะก็ ดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่ได้ถูกนะคะ แต่ว่าพี่ช้างเสียดายอยู่อย่างหนึ่งไม่ได้ลงช่องอ่าแฟนฟอร์มสีน้ำเงินนะคะ พอดีถูกถูกปิดกั้นน่ะหาว่าสมาชิกที่แฟนฟอร์มสีน้ำเงินได้มาอยู่ใน YouTube นี้นะคะ ก็ขอฝากแชร์ ขอฝากบอกนิดหนึ่ง พอดีพี่ช้างเพิ่งลงอะไรนะ เพิ่งลงคลิปหลักสิบล่าง เอหลักหน่วยล่างแล้วก็จะลงสองตัวเนี้ย ไม่ทันได้ลงเลยเนี่ย เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ โดนบล็อกเป็นสองวันนะไอ้สองใช่ใช่โดนปิดกั้นนะคะ อ่า มันเป็นแบบนี้นะ พี่ช้างลงตั้งแต่วันนี้ อันนี้คือหมายถึงเขาไม่ให้ลงนะ นี่ปิดกั้นหมดเลย ที่ลงไปนี้นะ อันนี้ปิดกั้นหมดเลย นี่จะเป็น เลขล่างนะ เลขล่างที่พี่ช้าง กำลังจะลงนะ อันนี้ก็โดนปิดกั้นนะ ปิดกั้นตั้งแต่วันที่สามสิบเห็นไหมคะสามสิบ แป๊บเดียวเลยอะแต่ว่าคลิปเนี่ยท่านผู้ชมเข้าไปดูดูได้อยู่นะคะ แต่ว่าพี่ช้างไปคอมเมนต์เขาไม่ได้เลย แล้วก็ลงคลิปเขาไม่ได้เลยนะคะ อ่ะโดนปิดกั้นอ่าสองวันนะคะสองวันก็หวยก็ออกเสร็จแล้วนะ แล้ววันนี้พี่ช้างก็เข้าไปดูอีกทีนะ ก็ยังปิดกั้นอีกอยู่สามสิบสามชั่วโมงนะคะ อีกสามสิบสามชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณวันกว่านะคะ ประมาณอีกหนึ่งวันกว่า อีกวันครึ่ง นะคะ อ่าถ้าหากว่าพี่ช้างเอาไปพูดใน ในแฟนฟอร์มสีน้ำเงินแล้ว เขาก็จะว่า เอ๊ะหวยออกแล้วเอามาพูดอ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าในคลิปในในใน YouTube เองขอขออภัยขออภัยขอโทษขออภัย ในแฟนฟอร์มสีแดงนี้เขาเห็นกัน ทุกท่านทุกคนนะคะ ว่าพี่ช้างเอาลงจริงนะ สองตัวนี้ถ้าหากว่าพี่ช้างได้เอาลงที่แฟนฟอร์มสีน้ำเงินนี้น่าจะถูกกันเยอะแยะมากมายนะคะงวดนี้นะเสียดายไม่ได้ลงเลยนะ พี่ช้างก็พยายามไปลงอะไรนะอีกอีกอีกช่องหนึ่งก็ไม่มีใครดูเลยนะคะ ช่องนั้นนะ อ่ะอันนี้ก็เข้าประมาณนี้ แล้วก็อีกสูตรนี้ เข้านะคะ เห็นไหมคะ สูตรนี้ก็เข้านะ สูตรนี้แต่บางท่านเนี่ยอาจจะ รอคำอธิบายไม่ค่อยชอบคลิปยาวนะ ท่านก็ไม่ได้ดูดีๆนะคะ หากว่าท่านได้แบบตั้งใจดูดีๆแล้วก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะถูกกันเยอะแยะนะคะ คลิปนี้อันนี้ก็พี่ช้างก็ลง เป็นงวดแรกก็ถูกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเข้าที่ตัวนี้เข้าตรงนี้นะ ตอนออกอันนี้ก็ออกคู่ตรงนะแต่ออกนี้คู่ตัวกลับนี่ตัวกลับนะคะ นี่ตัวตรงนะคะ อ่ะพี่ช้างถึงบอกให้กลับนะคะให้กลับตัวนิดหนึ่งนะคะ งวดนี้อันนี้ก็เข้านะคะก็ผ่านมาเรามาคำนวณต่อไอ้สูตรงวดนี้กันเลยนะคะ อ่ะขอพักอ่านคำเตือนสักนิดก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาลง สองตัวล่างนี้ต่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะส่วนสามตัวบนของเราเนี่ยหลุดกันเลยนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนไม่เข้าเลยนะเสียดายมากเลยงวดนี้ ตั้งใจทำแล้วชนกันทั้งสองสูตรสามสูตรนะไม่เข้าเลยนะไปเข้าอะไรนะเลขดับของเราเฉยเลยนะ ไปเข้าเลขดับหมดเลย นะคะตัวนี้ก็ดับนี้ก็ดับอ่ะ ออกหมดเลยนะ ไม่มีสักตัวเลยในนี้นะในนี้มีแค่อะไรนะสองตัวล่างเองนะคะ <coughs> มาเรามาคำนวณอันนี้กันเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะออกตัวนี้นะ พี่ช้างคิดว่าเขาจะออกตัวนี้มากกว่านะพี่ช้างก็เน้นตัวนี้ไปนะตอนเวลาไปใส่ไปเล่นนะพี่ช้างก็เน้นตัวนี้แต่เขามาออกตัวนี้นะคะ ท่านใดที่ได้ดูคลิปอันนี้ กับในเพจสีน้ำเงินนะก็น่าจะถูกกันนะคะ แต่ว่าเสียดายวันวันที่หวยจะออกเนี่ยไม่ได้ลงสองตัวล่างให้นะคะตัวที่เน้นๆนะ ออกอะไรออกศูนย์เก้า ไม่คิดไม่ฝันเลยออกสูงขนาดนี้ มีแต่คนเน้นอะไรนะเลขแปดกันทั้งประเทศเลย พี่ช้างก็กลัวเขาไปออกเลขแปดเนาะ ไอเด่นบนของเราก็แบบเด่นเลขแปดไง ก็เลย ยัง แต่เขาก็ชนกันไงอันนี้ก็ชนกันหลายสูตรนะ เลขเลขศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าเนี่ย นะก็มีชนกันบ้างนะคะ มาลำดูงวดนี้กันเลยนะคะ คำนวณต่อเลย โอ้ยปวดหัว เสียดายมากๆเลย เหมือนแกล้งกันชัดๆเลยนะคะ ในคลิปของ ในเพจของสีน้ำเงินนะคะ สงสารทุกท่านทุกคนเลยบางท่านก็ไม่ได้ถูกหลายงวดแล้ว แล้วก็สึกไอเพจอันนี้ก็มาปิดกั้นไม่ได้ลงนะ ถ้าหาว่าลงเนี่ยแบบถูกกันหลายท่านเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะปรึกษาท่านผู้ชมอยู่นะคะ ไม่ไม่ทำอะไรที่มีรายได้แล้วนะ มันมาปิดกั้นบ่อยเกินไปนะ อ่ะมาเรา งวดนี้เลขดับของเรามันหลุดไปหลายสูตรเลยเนาะท่านผู้ชม แต่เขาก็ดับมาหลายหลายงวดแล้วเนาะ หกนะหกบวกเก้านะคะ ก็เป็นสิบห้าค่ะท่านผู้ชม เอา เอาห้ามาวางค่ะ ห้าบวกห้านะคะ มาพี่ช้างขอ ค่อยๆคิดนะ เพราะว่าสูตรอันนี้ถ้าไม่ดูดีๆเขาสับสนนะ ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์แล้วเนาะ เอาศูนย์มาวาง นี่บวกสองแต้มเนาะ ก็เอาสองมาวาง ก็เอาสาม ตั้งแต่นี้มาสรุปว่าเพิ่มแต้มนะ กี่แต้มนี่สองห้าห้า ก็เป็นห้านะคะ อืม ก็เป็นห้าสงสัยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่ เพราะว่าเหมือนเหมือนตัวนี้นะเหมือนตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ต้องเอามาใส่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าที่พี่ช้างเคยอธิบายไป ตัวนี้ถ้าหากว่าในนี้มีเลขหกเราก็เอาอ่าคู่ของเขาเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งเราก็เอาเลขหนึ่งมาวาง แต่ถ้าหากว่าเลขหนึ่งมีแล้วเราก็เอาตัวที่มีอยู่นี้เอามาวางอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เอ้ยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น ต้องเป็นเลขสี่นี่มีแล้วเนาะต้องเป็นเลขเก้ามาวางค่ะ อืม ต้องเป็นเลขเก้ามาวางหากว่าท่านใดได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจที่พี่ช้างพูดไปนี้เนาะ อ่ะมาดู ตัว ด้านล่างนี้ต่อไปนะคะ อืมเอาศูนย์มานะ เดี๋ยวนะพี่ช้างจะค่อยๆบกไปนะมันสับสับสนนะตัวนี้ เอาศูนย์มาวางนะคะ เอาศูนย์มาวาง เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาศูนย์แล้วเอาสี่มาบวกนะเหมือนตัวนี้นะคะ ก็เป็นเอาสี่มาบวก สี่แล้วก็ลดแต้มนะคะก็เป็นสาม เพิ่มสามแต้มก็เป็นหกนะคะ เป็นเจ็ดนะคะเป็นเก้านะคะ อ่า มาดูตัวที่ชนกันงวดนี้ อ่ายังมีตัวนี้อยู่เลย ตัวนี้มีกี่ตัว เดี๋ยวนะ หนึ่งตัว เอาเราเอามาวางก่อนเอามาวางก่อน เดี๋ยวเอาเอาเลขศูนย์มาวางก่อนนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็ เลขสี่นะคะ ก็เลขสามนะคะท่านผู้ชม โอ้งวดนี้มีเยอะนะ แล้วก็เลขเก้านะคะ งวดนี้มีสี่ตัวเลย งวดนี้มีสี่ตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าสี่ตัวนี้ต้องจับคู่ได้หกคู่นะ สี่ตัวนี้จับคู่ได้หกคู่นะดูดีๆมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่แป๊บนะคะ เอามาท่านผู้ชมนี่พี่ช้างจับคู่เสร็จแล้วนะ จับคู่เสร็จแล้วได้หกคู่นะงวดนี้อ่ะจะให้ดูย้อนหลังนิดหนึ่ง อ่าถ้าสมมติว่ามีสี่ตัวเห็นไหมคะมีสี่ตัวเราก็จับคู่ได้หกคู่นะคะอ่ามีสองตัวเองก็จับจับได้แค่คู่เดียวนะ อ่ามีสามตัวจับได้สามคู่เห็นไหมคะ ตอนที่เขามีแบบนี้ส่วนมากเขาจะ ไม่ได้อยู่แถวบนนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่แถวบนก็น่าจะ แถวอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็ออกไปแล้วก็ไม่แน่เราก็ใส่กันนิดหนึ่งนะคะเวลาเราใส่เราก็ต้องกลับนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ถ้ากลับก็ได้สิบสองคู่นะเดี๋ยวเราเราก็ค่อยเหมือนพี่ช้างทำให้งวดเนี้ยค่ะงวดที่ผ่านไปเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมา เทียบชนหลายๆสูตรเราเอาไปเน้นแบบนั้นนะคะก็แคปไปก่อนนะสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นี่สูตรที่ ดีมากนะสูตรนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรอื่นๆกันอย่างที่พี่ช้างเพิ่งลงไปนั้นก็เข้านะคะ อันนี้บอกว่าเป็นหลักหน่วยเห็นไหมคะ ที่ตลอดที่ผ่านมานี้เขาเข้าหลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างนะแต่ส่วนงวดนี้เขามาเข้าหลักสิบเฉยเลยเห็นไหมคะเราต้องไม่ไปเชื่อใจสูตรมันหรอกค่ะเราต้องกลับยังไงก็ต้องกลับเผื่อนะคะอ่าก็ขอให้โชคดีกันอ่างวดต่อไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรอื่นๆกันค่ะสวัสดีค่ะ